โอ้เฮ็ดอีหยังกันเนาะเทิงเวทีคือหลายแต่นอนเรียงกันไล่ซ้ายอยู่บัดนี่ป้าด มาหยังกันคือหลายแต่บัดนี้เฮ็ดลาดซาดอยู่บัดนี่ ป้าด สิพากันเรียนบ่นี่
มา มานะครับเอาสวดๆจะหน่อยแน่ สวัสดีนะครับสวัสดี
ปาดบ่แม่นหน่อยตัวนี้บัดอันนี้แล้วคือหลายแต่ว่า
ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับสมาชิกทุกท่าน
เอเล่เลยตัวนี้
นะครับครอบครัวเพชรลำเพลิน เมื่อนี้นะครับ กะเอื้อนมาร่วมตัวกัน พอดี จะมี แนวบอกอยู่น้อยนึง นะครับก็คือก่อนเฮาจะได้เตรียมตัว นะครับซ้อมเนาะ เราเหลือเวลาอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าเหลือเวลาอีก
เอ้า อย่ามาแกล้งน้องนะพี่หลอยน่ะ
แปดมื้ออ้าว ให้เวลาอีกแปดมื้อ
ตูดลงไว้ซื่อ
วันที่สี่ที่หามือเปิดฤดูกาลด้วยครับเด้อนะครับ
จัดเฉินจัดเฉินมาเลยครับจัดเฉิน
บ่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือฝนอย่างเดียวเด้อนะครับเข้าไปแสดงปกติขอให้ทุกคนได้นะครับเตรียมความพร้อมให้ดีเด้อ ให้ตั้งใจ นะครับวันนี้หลังจากคุยเสร็จนะครับเราจะได้รันสคริปต์ซ้อม เนาะแม่นบ่นักดนตรีมาแล้วแดนเซอร์นะครับตอนนี้แดนเซอร์ อีกทีมหนึ่งกำลังเดินทางนะครับก็คงจะถึงตอนพรุ่งนี้เช้านะครับก็ สองรถตู้ ที่คุยกันนะครับเจ้าที่มางวดก่อนก็คงจะเหมือนเต็มเต็มรูปแบบทุกคน นะครับก็ฝากสำหรับสมาชิกบ่ว่าจะเป็นทีมศิลปินนักแสดงตลกน้ำนะครับแล้วก็ แดนเซอร์ทุกคน
เอาก็เปิดฮอตแฟด
เปิดมันจังหุง
เอาในตอนนี้วันนี้ฟังพ่อเด้อ ว่าที่ครับได้ยินบ่ว่าพ่อเชียดยังมานี่เอา คิดว่าพ่อเชียดยัง
เป็นใบวะงูบ่
บ่ว่าบ่ให้พ่อว่าผู้เดียว
อ๋อ
เสียงพ่อเขาเลย
คิดว่าอันนี้กุ้งยังนี่ เอา พ่อบางอยู่ของมานี่ พ่อนี่แม่พ่อบางนี่ดิเอาเบิ่งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อบางนี่ดิเอาสี่ไปเบิ่งดู
นี่ไหม
เออพ่อบางนี่ดิ อันนี้ก็พ่อบางนี่ ยังมัน
เออลุงแล้วลุงแล้วเดี๋ยวนั่งลงจะไปไหนเนี่ย
น้ำกัน ก็มานั่งน้ำกัน
ฮะ ว่า
กุ้มพอบาง เจ้าล่ะโอ้ยเนาะ เจ้าล่ะ ทางพี่มีกลุ่มพอบางบ่พี่
เอาดีๆเรื่องหัวบางเลยจะบอกแกล้งเด้อ
โอ้พอบาง เอา เบิ่งดู
แยกหัวบ้าแบบนี้มีแต่กลุ่มหัวบาง
เออเดี๋ยวว่าแห้งกุ้งหัวบางเดี๋ยวว่าอะไรมันนี่เขาผู้น้องคน
ฮะ โอ้ยเนาะโอ้
เจ้าล่ะ
ยเนาะนายเด้อโอ้ย นี่เด้อ
นั่นตี
บ่แม่น
เอา
อันนี้บ่แม่นหัวบาง หัวบ่มีผม
เอามื้อนี้นะครับก่อนที่จะซ้อมพอดี พ่อกับแม่นะครับมี เก็บเล็กเก็บน้อย
ทายไปสละเขาผ้าไทยกับไทยไปสละ
นะครับก็สิ ถือว่า
เขาผ้าไทยกับไทยไปน้ำเขาสละ
บ่บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็สิแจกบ่แม่นแจกเงินดีครับเด้อ
เขาผ้าไทยกับไทยไปสละเอาไปนางยางกดปวด
อันนี้พอดี
ของรักของข้า
นะครับสิแม่นยู ยูทูบเบอร์ไปพอนนี่บ่
บักสมิงโก
เออเงินยูทูบเบอร์เราออกหมู่บ้านเมื่อก่อน
ฮะ
ได้บ่หลายดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
เราก็เลยว่าคันที่ให้ไปค่าคันที่เอาไปค่าชุดก็สิบ่ได้หลาย
ยังของเงินยังก่อน
เงินยูทูบ
ของไผ่
กองแม่พอน
โอ้ <laughs> คือว่าดีเนี่ย
โอ้หลายเด้นี่
ปาด
หลายอยู่เด้เอาบ่ล่ะ
โอ้ฮะ
เอาบ่
โอ้ยเอาละเงินครับกับแก้วเอาละเอาละ
ตี ดีกว่าบ่ได้ดีได้ดีกว่าบ่ได้เด้
จ้าจ้า
นั่นละก็เลยสิมามอบให้ทุกคนก็ได้เป็นขวัญถุง
ขวัญกำลังใจโอ
อาจสิ้ต่อเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็ได้อันนี้คือบอกให้ฟังนี่
ครับผม โอ้
โดยความจริงนี่ครับ
เพิ่นสิแจกเงิน
อันนี้เงินเทวดา
อืมเงินหมื่นบ่ได้เงินหมื่นบ่ได้เอาเงินร้อยกับพ่อมาติ
เงินเทวดา เอาเงินร้อยก้อนมื้อนี่
โอเคครับ
สิให้ผู้ละร้อยคะแนนพอได้พอได้ใส่ได้อยู่เด้เขาบ่ได้เขียนว่าห้ามขายเลย
เนี่ย อ่า
เออเอาไปใส่ ให้พิธีใดด้วยกันเอาไปซื้ออยู่ซื้อกินซื้อ
อ๋อ
ยาสีฟันแปรงฟันก็บ่เป็นหยัง
โอเคครับ
มื้อนี้ นะครับเดี๋ยวก่อน ก่อนสิเปิดฤดูกาลนะครับ อาจจะมี นะครับสิบเท่าโตก็ได้อ่าอันนี้เงียบไปก่อนอดเอาน้อยนึงนะครับสิบเท่าโต
อืม
นะครับแต่ละคน อดซอยกันต้องอดทนซอยกันนะครับ ก็บ่มีหยังหลายก็เอิ้นมานี่ก็เพราะว่าก็บอกไว้ว่าเวลาเฮามันน้อยแล้ว ผมจะเริ่มสร้างงานเลยนะครับเด้อมื้อแรกนี่แหละเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าห้องแชทแล้ว นะครับเวลาต้องเป็นเวลา นะครับเป๊ะเลย นะครับใครใครเพี้ยนนอกจากฝนตกแห้งอีดีก็เออทักมาหลังไม่บอกมาคุยกันนะครับเจ็บเป็นรุ่นแบบใดว่ากันไปเขาจะเริ่มแลนเฮ็ดเลยบัดนี้ นะครับบ่ได้นั่งเฮ็ดไว้นั่นบัดนี้แลนเฮ็ด นี่ครับเอาเจ้าของมา เราเป็นผู้แจก
ตัวด้วยกัน
เดี๋ยวรู้เลย
ผู้ใดบอกผู้แจก
เอาเอาผู้ละเอาผู้ละร้อยก็พอแล้ว จะบอกอะไร
เจ้าของพะนะวะบอกคือ
เอาเจ้าของไหม
บอกคือ บอกคือผู้บ่าวผู้สาวซ้ำหน่อยนี่ไหม
หมอแม่เจ้าของเงิน
เออโอ้เจ้าของเงิน
เออ
โอ้ยไม่ไงนี่ก็หลงดีใจยิ้มไปเปื่อยยุบัดนี่ว้ายคือว่าเจ้าของมาได้แต่เจ้าของเงิน
จานร้อยกันเลยเนาะ โมเมนต์นี่ โมเมนต์นี่ว่าได้พ่อโดน มันก็เลยตื่นเต้น
ก่อนดีใจว่าว่ามันเจ้าของ
การพยาบาลเอิญเจ้าของนั่นบ่เราจะเบิ่นเจ้าของเด้
เจ้าของเหรอ
เต็ง
เต็งโอ
นี่ยัง้เก่ง
ย
ขึ้นเต็งเราเล่นไหม
เต็ง เต็ง
โอ้ยเต่งวะเนี่ย
เมียบเมียบเต็ง
เป็นตะขี้แตกให้วันเตือน
เต็ง
เอามาเอาสิเรียงลำดับมาจากฝั่งไหนก่อน
เอาฟังพี่ละฟังพูดได้น้อยพี่
เออเอา
ฟังพูดได้น้อยพี่
นั่นน่ะ
พี่พูดได้น้อยพี่
โอ้ เออมาเลยลูกเอาเย็นมาลูกมามาจะบอกเอา
มามามาเข้าแถวลูก
เอาเริ่มมาจากฝั่งนี้ก็ได้เนาะไง
จ้า
เอามาจากพี่ นะครับเริ่มมาจากใครก่อนมาเอานี่ผู้แรกเอาไล่ไปเป็นแถวเนาะแถวนี้ตรงแถวล้างเอาตามนั่นล่ะมาเอาใครใครนี่
เอา เอาไปเนี่ย
โอ้พี่ต้อมคนเดิมเอาจัดไปไป
โอ้ เอาเอาโยกเยก
ครับพี่ต้อมคนเดิมมา
เออตอบคนเดิม
มามาลูกมา
เอาโยกเยกเอาโยกเยก
มายังมาเลยลูกยังมาหลับนะแม่ น้องอะไร น้องเนนี่คู่แฝดเพชรลำเพลินมาแล้วเอากด
นั่นแจกเงินแล้วพี่น้องไปเลย
เอามา
ใครคน
น้องนิกราชินแน่มาแล้วเว้ย อันนี้มาคนต่อไปโอ้
ข้าทายกล้อง
อันนี้เด้อผู้ประหยัดเงินไหน
โทรศัพท์ขึ้นหน่อยแต่หรือมือใหญ่
พวกเขากัน
บ่โทรศัพท์หน่อยหรือมือใหญ่วะ
พวกเขากันกับคนเลย
โทร
เอาช้างน้อย
โทรศัพท์หน่อยไม่ได้พริบตาเลย
อันนี้น้องยัง น้องคิมมี่แดนใช่ไหมเออเอาโอ้
อืม
น่า ผู้ใดก่อน
เอา อรชอนอรชอนค่ะ
น้องอรชอนค่ะเอ อ ลูกชายถึงลูกสาวเถอะ
เออ
เออน้องอรชอนอันนี้น้องน้องปืน
น้อง น้องปืนแก๊ป
อ๋อน้องปืน
เออน้องปืนแก๊ป
ไม่ยอมปืนแก้วบ่
เออ
น้องเพลงพิน
น้องเพลง
อันนี้น้องอะไรนี่ลูก ขอน น้องขอนขอนนี่เป็นขอนไม้นี่บ่
เออ
อ๋อน้องขอนไม่เป็นเห็ดขอนขาวนี่น้องขอนอ่ะน้องยังก่อนนี่
คน
น้องอายโอ้เป็นตาอายเนาะตัวน้องอาอายเอ้า
อ่าอ่าอ่า อ้าว
ห้วย ใช่ล่ะ
เน่รถเน่รถ
เออ
เออ
โอ้
เขามีเน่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 
เขามาแล้ว
เน่รถ
เออน้องรถเมรี่เออ
อ่า เน่รถเน่รถ
เออน้อง น้องฟ้าประธานพร
อ่า
เออน้องฟ้าประธาน
อุ้ย
โอ้
น้องยังเนี่ย
โอ้ยอย่าบังมาโอ้ยอย่าจะบังเนาะ
เดี๋ยว ออกซื้อได้ออกซื้อได้ออกซื้อ
อย่าบังกันนะอย่าบังกันนะ
อย่าบังอย่าบังออกซื้อ
เอา น้องนุ่นนะน้องนุ่นเนาะ
อ่า
เอาน้องยังลูก น้องไอ้น้ำแข็งนี่บ่เออน้องไอ้มา
เอาได้ทุกคนพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกๆก่อน
อันนี้น้อง น้อง น้องแบบ
เปิดฤดูกาลนะครับแม่พรผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกะเป็นขวัญถุงให้ลูกให้เต้านะครับพี่น้องเอา
ค่ะ อะไรเนี่ย โอ้สายจวดหน่อยเอา
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตาม แฟนคลับเอฟ
เออมา
ซี สุขุสุคนเนาะครับเนาะนะครับ
โอ้ยิ้มไปด้วย
ขอบคุณนะครับเด้อ
น้องสร้อยฟ้า ฟ้าประธานพร
โอ้ย
โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกพวง
เอาไปยังเงิน
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับผม
เออบ่เลย ต่อทุนยัง